อ่า โอเคค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะกับคุณกังฟูนะคะ
ครับ อุบลราชธานีครับ
ก็แนะนำหน่อยค่ะว่านี่บ้านอะไรนะคะกังฟู
ตรงนี้เป็น3หมู่บ้านครับหนองคกตะยอยหนองแวงครับหมู่6หมู่11หมู่15
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มีผู้ใหญ่บ้านผู้นำนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ครับแม่บ้านนะครับช้างเท้าหน้า
ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านที่จะได้รับผลกระทบหากมีการสู้รบหรือมีสงครามเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เพราะว่าตรงนี้อยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ห่างจากเขตช่องบกไม่ไกล
นะครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ ไม่ไกลเลยครับใกล้ๆ
นะคะแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านแรกๆชุมชนที่จะได้รับผลกระทบแน่นอนแล้วก็ตอนนี้วันนี้นะคะชาวบ้านก็ได้รวมตัวกันนะคะเรียกว่าทำบังเกอร์เนาะบรรจุ ทรายกระสอบทรายซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากตอนนี้นะคะ
ใช่ครับมากๆครับ
เดี๋ยวเราไปดูการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องที่นี่ซึ่งเป็นจริงๆก็ย้ำในช่วงต้นนี้นะว่าเป็นการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินยังไม่ได้มีการอพยพหรือยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆ
เตรียมพร้อมครับ ครับ ครับ ครับ
นะแต่ว่าด้วยความที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ที่ จะได้ผลกระทบเป็นจุดแรกๆนะก็เลยต้องเตรียมการรับมือสถานการณ์ไว้เพียงเท่านั้นนะคะเดี๋ยวไปดูความพร้อมของชาวบ้านกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ไหนนะแม่
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน แม่ผู้ใด
ยุพุ่นยุพุ่นยุพุ่น
ญี่ปุ่น
แม่ผู้ใหญ่นั่นนี่ มาบอกให้เราฟังแหน่เฮ็ดดอกเฮ็ดจักโมงฮอดไส
อ่า
จักคน
จากคนแม่ โอเคแม่ผู้ใหญ่แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ
แม่ชื่อหยัง
ค่ะแม่ชื่อนางอุทัยเสนาค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่11ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนค่ะ
ค่ะแม่วันนี้ชาวบ้านร่วมกันทำบังเกอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะร่วมกันทำบังเกอร์เพื่อ จะได้หลบเวลามีสงครามค่ะ
อ๋อค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของชุมชนค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นบังเกอร์เก่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาตั้งแต่ปีไหนคะแม่
ประมาณพ.ศ. 2505ประมาณ54
54อันนี้ตอนช่วงสงครามของผู้ทหาร
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมาปรับปรุง
ค่ะเราสามารถปรับปรุงใช้ได้อีกค่ะ
ค่ะอันนี้เนาะ
เพราะว่าชาวบ้านเราช่วยดูแลบำรุงรักษาไว้ค่ะไม่
อืม
ให้ชำรุด
แต่เห็นว่ามีบังเกอร์เก่าแก่เลยเหรอแม่
ใช่ค่ะ
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย เดี๋ยวไปดูบังเกอร์เก่าแก่กัน จริงๆคือชาวบ้านที่นี่เราก็ เคยเจอเรื่องสงครามมากี่ครั้งแล้วนะแม่
3 ครั้งแล้วค่ะ
3 ครั้ง
ค่ะ
ตั้งแต่ปีไหนนะแม่
สงครามคอมมิวนิสต์สมัยแรกนั้น
อืม
ยังอายุยังเด็กค่ะยังจำไม่ค่อยได้
จำไม่ได้
ค่ะแต่พอคร่าวๆก็ เป็นสงครามคอมมิวนิสต์ค่ะไม่ใช่สงครามกัมพูชาค่ะ
สงครามคอมมิวนิสต์
แล้วสมัยที่สองก็สงครามกัมพูชา
อืมอืมช่วงปี28
ค่ะ ประมาณ25 ถึง 28
25ถึง28ตอนนั้นแม่ก็
ค่ะน่าจะเป็น
น่าจะพอจำเป็นเด็ก
ยังเป็นเด็กอยู่ค่ะเรียนอยู่ป.3 ค่ะ
แต่จำความได้แล้ว
ค่ะ
สมัยนั้นต้องอพยพไปที่ไหน
อพยพไปที่บ้านพลทองก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะรวมพลที่บ้านพลทอง
ค่ะ
โรงเรียนบ้านพลทอง
อืมเราก็เลยจะมีหลุมหลบภัยอะไรอยู่ใช่ไหม
ค่ะ แต่ก่อนนี่
อ่า
น่าจะไม่มีปืนใหญ่เพราะว่า ทำหลุมหลบภัยแบบการกระสุนปืนเล็กค่ะ
อืมแบบนี้เหรอ
นี่ ค่ะ
อ๋ออันนี้คือตั้งแต่ปี2515เลยแล้วแม่
ไม่ค่ะไม่ค่ะประมาณ25
อ๋ออันนี้ใหม่ อ๋อ25
ค่ะประมาณ25 ถึง 28มีตัวหนังสืออยู่
เหรอ อ๋อช่วงปี
สงครามเวียดนาม
สงคราม เวียดนาม
เวียดนามค่ะสงคราม
เวียดนาม
เวียดนามกัมพูชาค่ะเพราะว่า
กัมพูชา มาประชิดชายแดน
ค่ะ
อ๋อ
สามเหลี่ยมมรกตเนี่ย
สามเหลี่ยมมรกตเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ตั้งแต่ปี25ถึง28
ค่ะ
252ถึง30
อืม
25ถึง30ครับ
ค่ะ
ที่ทหารเสียชีวิต109นายรวมถึงจ่าสิบเอกสมชายแก้ว
109นาย
สมชายค่ะ
ประดิษฐ์ ครับที่ทำอนุสาวรีย์อยู่ข้างบน
อ๋อมีอนุสาวรีย์ตรงเนิน500 ใช่ไหม
ตรงเนิน 500 ใช่ครับที่เป็นจุดยุทธศาสตร์เลยตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็คือนี่เลยอันดั้งเดิม
อันดั้งเดิม
ใช่
อันนี้ก็ต้องมาปรับปรุงอะไรกันใหม่เนาะ
ครับ แต่เราจะใช้อัน
ใช้อันนู้นเป็นหลักใช่ไหม
เก็บปี 54 ครับ ที่เราจะมีแผนอยู่ครับ
อืม
ที่แยมว่าบ้านไหน อพยพไปที่ไหนเรามีการประชุมที่อำเภอโดยนายอำเภอนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับทุกหมู่บ้านทุกทั้งอำเภอของอำเภอน้ำยืนเราเนี่ยนะครับว่าสมมุติว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็นหนองคกตะยอยหนองแวงหมู่6ต้องมาตรงไหนมาตรงนี้อย่างเงี้ยครับมันจะมีจุดศาลากลางบ้านอยู่หมู่11นะครับตะยอยไปตรงไหนหมู่15หนองแวงไปตรงไหนก็คือจะมีโปรโตคอลมีขั้นตอนว่าหมู่ไหนไปที่ไหนหมู่ไหนไปที่ไหน
อืม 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 อืม
เราก็มีการเตรียมการไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับเตรียมการไว้แล้วก็ค่อยๆสื่อสารนะครับว่าเราก็จะให้ผู้นำนี่แหละสื่อสารเพราะจริงๆแล้วตำบลโดมประดิษฐ์มี21หมู่บ้านเป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดและยาวตามแนวชายแดน
ก็ 17,000คนใช่ไหม
17,000 คนครับก็
เยอะเหมือนกันนะประชากรนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วก็ทั้ง21หมู่บ้านนั่นคืออยู่ชายแดนหมด
อยู่ชายแดนหมดเลยครับเรียง
แต่พื้นที่ เรียกว่าเป็นเสี่ยงที่สุด
ครับ
กี่ชุมชนนะคะกี่หมู่บ้านได้
มี8อุ้มจันลา แคดอนแล้วก็บ้านโนนสูงครับบ้านสุดท้ายหมู่21ครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับหนองคกตะยอยนะครับก็แต่ว่าตรงเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยก็จะใกล้กับตัวอำเภอเมืองน้ำยืนตัวตลาดตัวชุมชนใช่ครับตรงนั้นก็จะเป็นด่านหน้าที่เป็น
อืม อ่า อ๋อ อ๋อตัวตลาด อืม
ความตรงช่องบกนะครับ
ค่ะ
ที่มีความตึงเครียดอยู่ตั้งแต่ตอนที่
อืมที่เราไปเมื่อสักครู่อ่าฮะอ๋อแต่ยังไงก็คือตรงตำบลโดมประดิษฐ์เนี่ยคือได้รับผลกระทบหมด
จุดปะทะ ครับ หมดครับเพราะมัน เป็นยาว
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันมีเหตุการณ์เนี่ยแผนอพยพก็คือ ต้องอพยพไปที่
ที่ไหนที่ไหนครับบ้านนี้ไปตรงนี้บ้านนี้มาตรงนี้อย่างนี้
มีซึ่งมีแผนไว้แล้ว ชาวบ้านรู้แล้วตอนนี้
ใช่ครับ
เตรียมพร้อมเพราะว่ามันก็จะมีตอนปี54แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เลยมารื้อ
อ่า
ไอ้ที่
ครับ
อ๋อ อ๋อเพราะว่ามันมีตอนแรกมันรกใช่ไหมพ่อ ก็เลยต้องมาไอ้นี้ใหม่ใช่ไหม มาเตรียมกันใหม่มันอันนี้ได้อยู่ได้กี่คนเนี่ยพ่อ อ๋อท่านรองเหรอ
แนะนำโตเนี่ยเจ้าของอยู่
อ๋อท่านรองนายกเหรอคะสวัสดีค่ะท่านรอง อ๋อ อ๋อ
จั่ว
จั่ว
บ่ทิ้งพื้นที่
เออ
เพราะแต่พี่น้องเดือดร้อนมาเลย
เออแม่ เห็นตั้งแต่ตอนเดือนกุมภาใช่ไหมที่มีเรื่องอ่ะกังฟูก็
สุดยอด
มานะคะ
มาก่อนนะครับ
ท่านหัวหน้าพรรค เพื่อไทยรวมพลัง
ตอนนี้เป็นไทยรวมพลังนะครับ
ช่วยไทยรวมพลัง
ไม่มีเพื่อ
หัวหน้าพรรคไทยรวมพลังคุณวสวัสดิ์
ท่านรองนายกนี่เรามีแผนยังไงบ้างคือบ้านนี้
อ๋อ อืม
สองบ้านถูกไหมครับหมู่6กับหมู่11มาตรงนี้ ครับจะมีแผน อยู่แล้วว่าหมู่บ้านไหนไปจุดไหนหมู่บ้านไหนไปจุดไหนเราต้องสื่อสาร
อืม อืม
นะครับจริงๆตอนนี้พอทางโซเชียลทำให้สับสนเนี่ยต้องยอมรับว่า บางทีทำให้ แตกตื่นตระหนกบางคนเขาก็เตรียมเสื้อผ้าใส่กระสอบแล้วบางคนก็ไปแล้วจริงๆก็มี
อืม
นะครับจริงๆก็ต้องอยากให้ฟังทางผู้นำในท้องที่ด้วยว่า
อืม
ส่งผลกระทบ ทางตรงแน่นอน
คือในการประชุม
ครับ
ระดับอำเภอในการ
อืม ได้เดี๋ยวเราออกมาไปสัมภาษณ์ตรงนี้เลยดีกว่าทางผู้ใหญ่ด้วย
แผนในการเคลื่อนย้าย
ผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งอินเสิร์ตนะ ได้ได้
ไม่เบิร์ดมูนนั่นแหละ
มาเบิร์ดนะเบอร์เบิร์ด อืม อันนี้พวกกระสอบทรายพวกทรายตอนนี้มีระดมมาต้องระดมมาอีกใช่ไหมคะ
มีครับ ก็ยังขาดแคลนอยู่ครับแต่วันนี้เขาก็บริจาคมาเป็นกระสอบข้าวเหนียว
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นบริจาคมาจากหลายๆภาคส่วนอันนี้จะมาจากภาคเอกชนครับที่ประสานมาช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของน้ำดื่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผ้าห่มพอฝนตกปุ๊บอากาศเริ่มเย็นอุณหภูมิเริ่มลดพี่ๆทหารที่อยู่
อืม อืม
บนยอดภูที่อยู่ตรงแนวชายแดนก็
อืม
แน่นอนครับอากาศต้องการเยอะมากจริงๆแล้วก็ยากันยุงสำคัญมากครับ
ต้องการ อืมอืมอืม
ยากันยุงครับยุงเยอะครับมันอยู่ในป่า
อืม
ก็จะมีพี่ๆทหารมาช่วยเลี้ยงก็จะมี
เออ
ชาวบ้านมาช่วยกันกรอก
อืมแต่นี่เราก็เพิ่งว่าวันสองวันนี้เองใช่ไหมที่มาเริ่มเคลียร์กัน
ครับ ใช่ครับ
ก็อาจจะ ได้รับแจ้งการเตรียมการใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้รับการแจ้งการเตือนเตรียมการแต่ว่าคนบางคนไม่เข้าใจก็เข้าใจว่าต้องอพยพแล้ว
คิดว่าอพยพแล้วอ๋อยังไม่ต้องอพยพแต่เตรียมการเนาะ
ใช่ ยัง เตรียมไว้ก่อนมี
เตรียมความพร้อมนะ
แนวทางปฏิบัติ
อืม
ครับหนึ่งทำอย่างไรสองทำอย่างไรสามทำอย่างไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแนวทางมีโปรโตคอล
อืมอืม อืมอืมอืม
จากฝ่ายปกครองฝ่ายองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีผู้ใหญ่บ้านมีรองนายกมีนายกอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม โอเคเดี๋ยวเรามายืนตรงนี้มีใครเดี๋ยวมีรองนายกใช่ไหม
มีรองนายกสองคนเดี๋ยวนายกกำลังมาครับแกรับมอบน้ำแก
ค่ะ โอเค
ผมให้แกรับหน้าแทน
อ้าวนี่รองที่เราเจอไม่ใช่เหรอเนี่ย
รองสองคนก็มีรองบัณฑิตกับรองคาม
อ๋อ รองหมาน
คาม
รองครามอ๋อ สงคราม รองครามรองคราม
ว่าเป็นหยังแม่ว่าเป็นหยังแม่ว่าอย่างนี้
ว่าเป็นอย่างแม่ จริงๆนี่ตั้งแต่ กังฟูตั้งแต่เดือนกุมภาใช่ไหมที่มีแบบเหตุเผา
ครับ ใช่ใช่ครับก็ศาลาตรีมุขตอนนั้นน่ะ
อืม
แน่นอนครับในพื้นที่ไม่เข้าใจบอกเอ้าเผาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ไม่มีความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย พี่น้องในพื้นที่อาจจะไม่เข้าใจ MOU 13 คืออะไรนะครับGBC
อืม
คืออะไรนะครับ GBC JBC คืออะไรอะไรการประชุมไม่เข้าใจเข้าใจครับว่าเขาเข้ามาทำไมอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของการเจรจาเขาก็จะมองว่าถ้าเป็นการเจรจาเนี่ยคำว่าถอยก็ต้องคำไหนคำนั้นนะบอกให้ถอยก็ต้องถอยไม่ใช่ถอยวันนี้พรุ่งนี้เจรจาเสร็จก็กลับมาอีกอันนี้คือข้อกังวลในของพี่น้องที่ว่ามีความรู้สึก ไม่ใช่ว่าพี่น้องไม่มีความรู้สึกครับมีความรู้สึกว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็เป็นมีความหวงแหนทุกที่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากตรงนี้แล้วก็คือเรื่องของปากท้องนะครับ นอกเหนือจากหวงแหนพื้นที่ของบ้านตัวเองแล้วเนี่ยในเรื่องของปากท้องว่าถ้าเรา
อืม
ออกจากบ้านไปหรือมีการอพยพมีความตึงเครียดเนี่ยต้องออกจากพื้นที่ไปจะทำมาหากินยังไงต้องทิ้งสวนทิ้งนาทิ้งไร่ทิ้งบ้าน
อืม
แล้วผู้ป่วยติดเตียงอีกล่ะจะอยู่ยังไงจะขนไปยังไงแล้วถ้าไปแล้วจะให้ไปที่ไหนโดยเฉพาะคนที่สูงอายุเนี่ยเขาไม่อยากทิ้งพื้นที่หรอกครับเขาอยากอยู่เขาห่วงบ้านเขา
อืม
อย่างเงี้ยครับผมยังกังวลอยู่เลยว่าเราต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าถ้าอพยพจำเป็นก็ต้องอพยพอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมี
ม แน่นอนครับใครก็ไม่อยากทิ้งบ้านแล้วทิ้งไปแล้วจะสะดวกสบายเหมือนบ้านตัวเองหรือเปล่า
อืม ค่ะรวมถึงจริงๆชาวบ้านที่เขาก็หวงแหนดินแดนพื้นที่บนนี้ซึ่งก็ยืนยันว่าเป็นแบบพื้นที่ดินแดนของไทย
เรื่องปากท้อง ใช่ห่วงครับ ครับ ใช่ครับก็ยืนยันเพราะว่าก็ยังทำสวนทำไร่
อืม เออ
อย่างที่พี่ขึ้นไปเห็นแล้วก็ยังมีสวนมีไร่อยู่ตรง
ตรงพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตนะคะพื้นที่ที่ยังไม่มีการเรียกพื้นที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดน
มรกตตรงนั้นใน 12 ตารางกิโลเมตร ใช่ครับนั่นแหละครับ
แต่ว่าเขตที่เป็นของไทยเนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามีคนไทยเราเข้าไป
ใช้ประโยชน์
ตรงเนิน500ตรง ต้นสัตบรรณนะคะจุดที่มีการปะทะ
ใช่ครับ ฐานอนุพงศ์
ฐานอนุพงศ์
ครับมีน้ำตกนะครับวัดน้ำตกถ้ำบอน
อ่า ทำบอน
นะครับแล้วก็มีน้ำตกอยู่ตรงนั้นนะครับทางขึ้นตรงนั้นก็จะมีน้ำตกเล็กๆเป็นคูเป็นแม่น้
เออ มีบ้านมีสวนเมื่อกี้สวนของชาวบ้านที่เราไปเห็นจุดที่ว่าเป็นหลัก
ำครับ
BM นะ
ใช่ครับหลัก
อ่า
BM ในแนวท่อก๊าซธรรมชาติแนวท่อน้ำมันที่ไทยใช้ประโยชน์มาตั้งแต่สมัยเมื่อพ.ศ. 2515
อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยชาวบ้านอย่างนายกเขาเล่าให้ฟังได้ใช่ไหมว่าเขาทำประโยชน์มาเท่าไหร่ยังไงยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของไทยยังไง
หรือตั้งแต่ตอน ครับ ครับ มาก่อนใช่ครับ ของเรา ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ว่า เราก็อยากจะให้นำข้อเท็จจริงตรงนี้ไปใช้ในการเจรจาให้มีการปักปันเขตแดน
เจรจาครับ ครับ
โดยไม่ต้องมีการ
ครับ
สู้รบ
ใช่ครับให้สงบ
หรือใช้
ครับสันติวิธีครับ
สันติวิธีที่ว่านั่นแหละ
ครับ
ก็คือแบบนี้
ครับคือแบบนี้คือการเจรจาก็ต้องอยู่ในหลักของความเป็นจริงแล้วสะท้อนเอาปัญหาของคนในพื้นที่ไปด้วยสิ่งที่สำคัญนอกจากปากท้องก็คือมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยอย่างเงี้ยครับอย่างเศรษฐกิจเองไม่ใช่ว่าเราไม่เคยคุยกับเขานะครับ
อืม อืม
ว่าปกติเนี่ยที่ช่องอานม้าเนี่ยจะมีการประชุมประจำเดือนของทั้งสองประเทศ
อืม
ชาวบ้านเขาก็ทำมาหากินเขาไปขายของไปตลาดไปอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านฝั่งกัมพูชาก็ข้ามมาซื้อ
อืม อืม อืม
ที่ช่องอานม้าเงี้ยครับว่าอยากให้เป็นมิติของด้านเศรษฐกิจ
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับว่าเราก็ต้องรักษาตรงนี้ว่าเราชูเศรษฐกิจยังไง
อืม อืม
ให้เราได้ สิ่งที่เราเคยได้พูดไว้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นไทยกัมพูชา
อืม
committee ในการประชุมอย่างล่าสุดเมื่อปีที่แล้วก็คือ
อืม
2567 ที่พนมเปญที่มท.1
อืม
ได้ไปประชุม
ค่ะ อืม
มีการความร่วมมือของด้านของอิราวดีเจ้าพระยาแม่โขง
ค่ะ เออ
ที่เป็นกรอบความร่วมมืออย่างเงี้ยเราชูตรงนี้ได้ไหมเราต้องเอาตรงนี้ไปเจรจาด้วยว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยลงนามคุณลงนามแล้วในว่ารัฐมนตรีกลาโหมสมเด็จกลาโหมสาเกงกับของเราตั้งแต่ท่านอนุพงษ์มาจนถึงตอนนี้คือชาวบ้านก็อยากให้เป็นมิตินั้นอยากหนึ่งอยากให้สงบสองให้เศรษฐกิจมันดีทั้งสองชายแดนทั้งสองประเทศครับเพราะยังไงเราต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ให้มันแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนในมิติของด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม อ่า เดี๋ยวถ้างั้นเราคุย ตรงนี้ก่อนไหม เดี๋ยวนายกมาอีกที
นายกให้มาเก็บแกอีกรอบหนึ่งนายกถามเรื่องบริการ
เออเออ เออเออ
ครับทหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ อ่ะ แจ้งเอามา อ่ะ อ่ะรองกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาก่อนมา
ลอง ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
มีชาวผู้นั้นหมู่15
ผู้ใหญ่บ้าน อันครับ ไม่เฮ็ดหยังบอกว่าอยากหรอกอันนี้คือไม่เฮ็ดหยังเจ้าไม่เฮ็ดหยังกัน เป็นการคุยเนาะพี่แยน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันไม่ใช่สัมภาษณ์เขากลัว
อ๋อ
โอ้ยข้ามสวัสดีครับ
อ๋อในว่าสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์เนี่ยใครตื่นก็ไม่เป็นไรหรอกคุยมันก็คือสัมภาษณ์แหละ
ตื่น คุยเป็นการคุย
นะคะ ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยว เสร็จแล้วก็ค่อยคุยต่อ <laughs> เอานี่แหละการ
เอานี่แหละ นี่แหละ
อ่ามา
ลองใหญ่นะ
มา
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เลย
พี่ถอยหน่อย
มาผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน
เอาผู้ใหญ่นี่แหละ ไม่ครับไม่อีกไม่เข้ามาอีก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 โอเคพี่ยันถอย
ค่ะ
อ่า
ถอย
มาหัวหน้าคุณครู
เดี๋ยวผมอยู่ริมให้
ทีละคนก่อนก็ได้ อ่า เดี๋ยวเอาทำให้หน่อยนะ แสบตามมาตรงนี้โอเคผู้ใหญ่คะตรงนี้คือบ้านอะไรอีกทีค่ะ
บ้านหนองคกหมู่11ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะตอนนี้ชาวบ้านเองเราเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ยังไงคะ
ค่ะเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อพยพค่ะคือมีข้อพิพาทตามแนวชายแดน ไทยกัมพูชาค่ะ แล้วทางผู้ปกครองทางฝ่ายปกครองก็ประชุมชาวบ้านประชุมผู้นำชุมชนให้ผู้นำชุมชนนี่เตรียมความพร้อมวางแผนอพยพค่ะ
อืม
เพื่อถ้ามีสงครามก็จะได้อพยพออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนในชุมชนค่ะ
อืมค่ะซึ่งตอนนี้เราทำอะไรไปบ้างคะผู้ใหญ่
ตอนนี้เราก็วางแผนแล้วก็ประชุมชาวบ้าน นักชลบจะ เตรียม ซ้อมซักซ้อมฝึกค่ะฝึกวิชาทหารค่ะ
อ๋อ ท่านนายกเหรอ
ไม่ใช่นายกผู้หญิง
อ๋อ อ๋อนายกอ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพื่อจะได้ มีชลบดูแลชุมชนเวลา ให้ผู้หญิงและก็เด็กเล็กผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการอพยพออกจากพื้นที่ค่ะแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะวางเป็นจุดรวมพลสัตว์เลี้ยงแล้วก็จุดรวมพลของ
ไปก่อน อืม
ชาวบ้านที่ไม่ประสงค์จะอพยพค่ะ
อืม
แต่พยายามที่จะ เกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านอพยพให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยและก็เพื่อความ สบายใจกับ คณะราชการทหารเขาที่เขาทีมทหารที่เขาปฏิบัติหน้าที่
อืมอืม
ตามแนวชายแดนจะได้ไม่พะวงไม่ได้ไม่ห่วงใยชาวบ้านค่ะ
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่นี่ เจ้าหน้าที่ทหารที่ เป็นแนวหน้า
อืม
จะไปรบที่ชายแดนก็พะวงว่าอ้าวชาวบ้านจะอยู่ยังไงต้องแบ่งกำลังลงมาดูแลชาวบ้าน
อืม อืม
ค่ะแล้วจะเป็นสาเหตุให้การรบของเราไม่ชนะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ เราก็ต้องวางแผนแล้วก็บอกชาวบ้านด้วยว่า ถ้าใครสมัครใจที่จะ ดูแลชุมชนนี่ ต้องเต็มร้อยค่ะต้องเข้มแข็ง
อืม
ค่ะถ้าเวลามีเหตุการณ์ก็ต้องรู้จักประสานงานต้องเตรียมแบตโทรศัพท์เตรียมวิทยุสื่อสาร
อืม อืม อืม
ทำยังไงก็ได้จะได้สื่อสารกับทางราชการได้ง่ายค่ะ
อืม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 อันนี้คือเราก็ต้องซักซ้อมเตรียมพร้อมกันไว้
ค่ะ เราต้อง ค่ะ ค่ะแล้วก็ซักซ้อมเดินวิธีการเดินทางเราจะไม่ให้ประชาชนใช้เส้นทางหลักค่ะเพราะว่าถ้าใช้เส้นทางหลักนี่ประชาชนกับ ทางหน่วยทหาร
ทหารอ๋อ
จะสวนทางกัน
โอ
มัน้ จะเป็นปัญหาค่ะทางมันก็จะ
อืม
ไปไม่สะดวกค่ะเราจะพยายามหาช่องทางที่มันจะเดินทางสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ก็จะไม่สะดวกอ๋อโอ้ต้องเตรียมกันเยอะเลยนะ อืม อืมค่ะ
ค่ะเราก็ต้องตักเตือนคุยกับประชาชนในชุมชนเราว่า เราต้องไปทางนี้นะไปทางนี้นะ
อืมอืม
จะวางแผนชุมชนบ้านหนองคกนี่วางแผนอพยพไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงชาวบ้านตื่นตระหนกไหม
ก็ไม่ค่อยตื่นตระหนกค่ะเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์สงครามค่ะ
อืมอืม
แต่เขาก็ไม่ประมาทค่ะ
อ่า
เราก็ต้องทำตามแผน
อืมอืม
ค่ะถึงว่าเราจะไม่กลัวเราก็ต้องทำตามแผน
อ่า ก็โอเคเราก็ต้องช่วยเจ้าหน้าที่ในการรักษา
ค่ะ
อธิปไตยของเรารักษาดินแดนเรา
ค่ะ
อืมแต่เพียงจริงๆเราอยากหาให้มีการ
ค่ะ
พูดคุยหาแนวทางที่จะไม่ให้ไม่ต้องมีการแบบ เกิดสงครามน่าจะดีที่สุดใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ ชาวบ้านก็ภาวนาว่าไม่ต้องมีสงครามหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสงครามแล้วงบประมาณก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะแทนที่จะได้งบประมาณในส่วนสงครามเอามาพัฒนาบ้านเมืองกลับเอาไปทำสงครามมันเป็น
อืม
ที่สูญเสียงบประมาณโดยสูญเปล่าค่ะ
อืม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 
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ ชุมชน ต่างชุมชนนี่อยู่เย็นเป็นสุข
อืม
ไม่อยากให้มีความเดือดร้อนต้องเสียเวลาทำการทำมาหากินต้องสูญเสียทรัพย์สินต้องกับการเดินทาง
อืม
ซื้อน้ำมันรถอะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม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 
ต้อง ซื้ออาหาร
เราโอเคเราเตรียมความพร้อมช่วยเจ้าหน้าที่ในการรักษาดินแดนแต่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดสงครามที่ส่งผลกระทบ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้หาแนวทางนะคะเจรจาพูดคุยใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะ
อืมโอเค มี ท่านรองใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวอาจจะรอท่านนายกด้วยแต่ว่าท่านรองตอนนี้ช่วยกันยังไงคะอบต
ครับสวัสดีครับผมนายบัณฑิตศรีทารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์ ซึ่งวันนี้ท่านนายกได้กำชับ ให้ทุกภาคส่วน ที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ลงพื้นที่ ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่า
อืม
สถานการณ์ตามแนวชายแดนของเราไม่ปกตินะครับ
อืม
เราจึงมีความจำเป็นต้องเตรียมความพร้อม
อืม
หลายๆภาคส่วน ภาคีเครือข่าย
อืม
ชุมชนต้องร่วมไม้ร่วมมือในการปฏิบัติตามแนวทางของทางราชการที่วางแผนเอาไว้
อืม
อย่างเคร่งครัดครับ ใจจริงชุมชนของเราตำบลของเรา เคยอยู่เย็นเป็นสุขมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
2530 ที่ผ่านมาประมาณ 38 ปีที่แล้ว
อืม
เราไม่มีความหวาดระแวงในพื้นที่ชายแดน
อืม
แต่ณบัดนี้มีความไม่สงบตามแนวชายแดนเนื่องจากเกิดข้อพิพาท
อืม
ทางสองประเทศก็พยายามที่จะ เจรจาตามข่าวนะครับ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความสำคัญ แต่ทางเรา เพื่อ เป็นการเตรียมความพร้อมของประชาชนตำบลโดมประดิษฐ์ จึงมีการวางแผนในการที่จะเคลื่อนย้าย
อืม
อพยพ หญิง คนชราผู้ป่วยติดเตียงและก็เด็กไปที่ที่ปลอดภัย
อืม
ส่วนกำลังพลหลักที่จะอยู่ในหมู่บ้านก็ได้แก่ชรบ
อืม
อพปร และก็คณะกรรมการหมู่บ้าน
อืม
ผู้ใหญ่กำนันสารวัตร
อืม
ผู้ช่วย ต้องอยู่ดูแลทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนที่เคลื่อนย้าย ออกไปในศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับในส่วนนี้ทางด้านปศุสัตว์วัวควายเป็ดไก่
อืม อืม
เราก็จะใช้ หัวหน้าคุ้ม ช่วยดูแล
อืม
ให้กับญาติพี่น้องของเรา
อืม
ที่มีปศุสัตว์นะครับในส่วนนี้ทางองค์การ บริหารส่วนตำบลดมประดิษฐ์ของเราก็มีความพร้อม
อืม
ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนของเราให้ปลอดภัย มากที่สุด ใจจริงก็ภาวนาไม่อยากให้เกิดนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะอ๋อพ่อ จากไหนคะอ๋อโอเคท่านรอง
ผมครับ
ท่านรองเหมือนกันอ่า
เอาอีก
<laughs> อ่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสงครามชัยนะมีรองนายกอบต.โดมประดิษฐ์ครับ
อืม
ครับสำหรับในการ สมรภูมิช่องบกนะครับในตอนนี้นะครับถามว่าชาวบ้านหวาดระแวงไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ
อืม อืม
ปกครองฝ่ายความมั่นคงได้เตรียมความพร้อมอพยพทุกอย่างนะครับได้เตรียมความพร้อมได้วางแผนเกือบจะ
อืม
100% แล้วนะครับ
อืม
ทุกอย่างทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ทุกอย่างในกรณี
อืม
สู้รบการเดินทางอพยพยังไงวางแผนไว้ทุกอย่างนะครับเกือบจะ
อืม
100% เต็มนะครับแต่ ทาง ผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านทั้งอำเภอทั้ง
อืม
จังหวัดฝ่ายความมั่นคงทุกอย่างนะครับคือความพร้อมทุกอย่างของตำบลโดมประดิษฐ์ที่ใกล้เคียงที่สุด
อืม
ใน3ชายแดนนะครับใน
อืม
เขตชายแดนสมรภูมิช่องบก
อืม
แล้วก็พร้อมเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการแล้วก็ชาวบ้านนะครับก็อยู่กันแบบ
อืม อืม
ก็ปกติถามว่าตื่นเต้นหรือว่าอะไรไหมก็มีเป็น เป็นบางครั้งนะครับ
อืม
แต่เราก็ต้องเตรียมความพร้อมเสมอนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะหัวหน้าอันปูอีกครั้งหนึ่งค่ะก็จริงๆ
ครับ
ตั้งแต่มีเหตุการณ์เดือนกุมภาตั้งแต่มีเหตุการณ์ตั้งแต่เดือนกุมภาจริงๆในพื้นที่ก็
ครับ
เห็นทาง คุณวสวัสดิ์ก็ มา ติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดใช่ไหมคะ
ครับ ก็ตามครับผมติดตามตลอดก็มีการประชุมของฝ่ายปกครองนะครับก็มีการอัปเดตกันเรื่อยๆปกติแล้วสองประเทศก็มีการ
ค่ะ
พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะมิติด้านเศรษฐกิจมิติด้านของช่องอานม้า
อืม อืม
นะครับแล้วก็ เรื่องของการค้าขายอะไรพวกนี้ครับด่านเปิดยังไงเพราะว่าเป็นด่านชั่วคราวไม่ใช่ด่านถาวรแล้วก็จริงๆแล้วทางผู้นำนะครับประจำเดือนเขาก็จะมีการประชุมว่าเรามีเหตุการณ์อะไรมาอัปเดตกัน
อืม อืม
สถานการณ์นะครับแต่ละพื้นที่แล้วก็ผู้นำไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นก็มีการประสานงานกันกับทางฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงกับทางจังหวัดด้วยนะครับกับทางผู้ว่าด้วย
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้นะครับผมเองก็ได้ลงแล้วเราก็จะติดตามว่าประสานยังไงกับทางกองทัพนะตอนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับทำตามโปรโตคอลแต่ว่าเราก็จะไม่สื่อสารโดยที่เราไม่กรองนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าการสื่อสารบางทีมาหลายช่องทางมันไม่เป็นเนื้ออันเดียวกันก็จะ
อืม
ทำให้ชาวบ้านได้สับสนนะครับซึ่งส่งผลกระทบทางตรงแน่นอนนะครับกับชีวิตความเป็นอยู่การ ดำรงชีวิตไม่ว่าจะการประกอบสัมมาอาชีพนะครับการเข้าไร่เข้าสวนนะครับเพราะเราหรือว่าการจะเข้าไปทำงานนะครับการเดินทางด้วยตอนนี้ปัญหาเนี่ยคือการคมนาคมในพื้นที่ครับเพราะว่าถนนเส้น
อืม อืม
2248 จากตัวอำเภอน้ำยืนนะครับยาวจนถึงอำเภอนาจรวยบุญทลิกเนี่ยนะครับไม่มีไหลทางแล้วก็เวลาการเดินทางตอนนี้พอพี่ๆทหารมาในพื้นที่เยอะขึ้นเนี่ยนะครับการสัญจรก็จะเป็นปัญหาได้นะครับแล้วก็
อืม อืมอืม
ทางในหมู่บ้านด้วยนะครับที่จะเป็นชาวบ้านถ้าหากเกิดเหตุการณ์ตึงเครียดเนี่ยเราต้องมีการอพยพเนี่ยนะครับ ถนนเนี่ยนะครับผิวจราจรที่แคบเนี่ยก็จะส่งผลกระทบนะครับ
อืม
เมื่อวานนี้ก็มีรถพ่วงนะครับเบียดรถมอเตอร์ไซค์เพราะด้วยความที่ทางรถเยอะขึ้นนะครับแล้วก็บาดเจ็บนะครับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับเพราะตรงนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนจากในพื้นที่ว่าเราอยากได้อะไรถ้าเรา
อืม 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 อืม
อยากจะสะท้อนไปทางส่วนกลางนะครับนอกเหนือจากของบริจาคแล้วนะครับกระสอบทรายนะครับกระสอบตัว เครื่องอุปโภคบริโภคหรือว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องนุ่งห่มเรื่องของผ้าห่ม
อืม
เรื่องของยากันยุงอะไรพวกนี้ครับเรื่องของน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เตรียมพร้อมสนับสนุนสำหรับที่ว่าเมื่ออพยพเราก็จะได้มีสิ่งของ
ครับ ครับ
ต่างๆในการเตรียมการในการดูแลประชาชน
ครับ ครับ
ค่ะแต่รวมถึงตอนนี้การจัดเตรียมสถานที่อย่างเช่นกระสอบทรายทรายเพื่อมาทำบังเกอร์
ครับ ครับใช่ครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตอนนั้นยังไม่ใช่สถานการณ์ ยังไม่ใช่แบบนี้เนาะ
ตึงเครียดแบบนี้
ใช่ครับก็จะต้องเป็นการของเครื่องจักรหนักแมคโครนะครับเรื่องของรถน้ำของอบตนะครับหรือว่าทาง
อ่าอ่า ค่ะ
หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยที่ต้องไป support ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตอนนั้นทหารยังไม่ได้เข้ามาเยอะขนาดนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการทำถนนเข้าไปเรื่องของการไปตัดไอ้ที่ตรงไหนที่สัญจรไม่สะดวกอะไรเงี้ยไปทำหน่วย
ค่ะ อืม
บังเกอร์ให้กับพี่ๆทหารตอนนั้นนะครับ
อืม
ก็จะเป็นพี่ๆทหารที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วกองกำลังสุรนารีนะครับส่วนกลางจากทางนู้นยังไม่ได้มาเต็มที่นะครับ
อ่า ค่ะ
ก็จะเป็นการเตรียมพร้อมเรื่องของวิศวกรรมมากกว่านะตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ อืม อืมอืม
โดยผ่าน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นโดยผ่านฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ได้ค่ะโอเคได้ขอบคุณเดี๋ยวค่อยหรือเราจะไปหานายกที่อบต
อะไรนะครับ
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาใช่ไหมโอเคค่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวสรุปตรงนี้ก่อน ค่ะนี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของพี่น้องที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอยู่ติดกับพื้นที่ช่องบกนะสามเหลี่ยมมรกตจุดที่เกิดเหตุพิพาทเหตุปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณชายแดนนะคะมีสงครามเกิดขึ้นหมู่บ้านที่นี่จะเป็นกลุ่มแรกที่รับผลกระทบนะคะตอนนี้ก็เลยมีการเตรียมความพร้อมนะคะในการเตรียม เรื่องของหลุมหลบภัยนะคะเพื่อหากว่ามีสถานการณ์เกิดขึ้นรวมถึงการจัดเตรียมแผนอพยพนะคะชาวบ้านเองก็ซักซ้อมเตรียมแผนกันไว้เพื่อความไม่ประมาทค่ะแต่ถึงอย่างไรก็ตามชาวบ้านที่นี่ว่าไม่อยากให้เกิดสงครามเกิดขึ้นแต่นะคะก็เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์รวมถึงเตรียมการอย่างไรเพื่อที่จะสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยของไทยเราให้ได้มากที่สุดนะจะได้ไม่เกิดปัญหาเวลาที่เกิดสถานการณ์ขึ้นจริงนะนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ